Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สบายดีสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กมี FC มาเยี่ยมเฮือนเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่ามีจักคนเนาะเราจะเฮอ FC น้องตุ๊กนะอ่าเรียนคิวแนะนำสื่อแนะนำโตวมาให้เบิ่งเนาะทุกคน
สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนืออีกเนาะมื้อนี้เราสิมาแนะนำตัว เค เอฟ ซี ของเอตุ๊กเนาะ
เสือเลย
ชื่อน้ำผึ้ง
เฮียนห้องปอเด้อ
ห้องปสาม
ห้องปสามเฮียนเก่งบ่
ธรรมดา
มีผู้บ่าวแหละ
ยัง
<laughs> อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
สบายดีสบายดีมื้อนี้มาพบกับสองน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนืออีน้องมื้อนี้ก็จะมาแนะนำตัวเนาะ
เสือเด้อ
ชื่อน้ำหวาน
สีน้ำหวานเฮียนห้องเด้อ
เรียนห้องปสาม
น้ำหนักเขาเด้อ
น้ำหนักสี่สิบ
<laughs>
สบายดี
มาเลยมาเลยมาเลยเออตัวหักถามมาไป
ไปเลยไว้ผมไป
สบายดี
ชื่อเด้อ ชื่อมุกอ๋อเฮียนห้องเด้อ
ปสาม
ปสามอืมเป็นคนงามที่สุดปะในแก๊ง
ธรรมดา
เออ <laughs> เฮียนเก่งปะ
ครูแบบโมโห
เฮียนเก่งโอ้คนต่อไป
สบายดี
ชื่อเด้อ
ชื่อนิด
ชื่อนิดเฮียนห้องเด้อ
ปสาม
กินขนมเก่งบ่ <laughs> เฮียนห้องปสามเฮียนเก่งบ่บ่ปานเด้อ
อย่าดัง
แกงหมูเก่งบ่ยกยกหมูเก่งบ่
บ่
เต้นเสือเก่งบ่
เก่งหิน
เออเออเต้นเสือเก่งนะสวัสดีนะ
เอ้า
ชื่อเลย
หมวย
ชื่อมวยชื่อเต็มชื่อเด้อ
หมวยเล็ก
มวยเล็กโอ้สมสื่อมวยเล็กไทยเนาะโตเล็กสมสื่อเนาะเฮียนเก่งบ่
ปปันเดอ
เฮียนห้องปะเด้อ
ปสาม
ปสามเฮียนห้องเดียวกันหมดเหรอเออ
ปลาคนนี้ปสี่
กินเก่งบ่
ปปันหนึ่ง
บ่ปะเด้อเออผู้ใดเฮียนเก่งที่สุดในหมู่นี่
เพิ่งอีเพิ่งอีบ้านอีบ้านอีบ้านบ้าน
อีบ้าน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 
บ้าน
เออวันหน้าวันหน้าเฮียนเก่งที่สุดเออ
แต่เป็นที่หนึ่งกับที่สอง
เอ
ที่สาม
อ ผู้ใดอยากกินขนมเนี่ย
ห้า
โอ้ยอะไรคนเนี่ย
อีรัดมีเสือกอีรัดมีเสือก
เออ
คือที่ไปเอาไปเอาไป
พี่คิดไปคือไปเอา
คำละโบ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามันเต้นเสือกเนาะ มาสอนไอ้ตุ๊กแม่ไอ้ตุ๊กบ่ฮู้เนี่ยเต้นเสือก
เต้นนี่เต้น
เต้นเสือกนะเด้อจิเต้นนะเด้ออยู่นี่
เต้นลุงเต้นลุงไปซื้อ
เต้นนะเด้อเต้นลุง
เต้นทานมักดิ้นเท่าไหร่มักดิ้นเท่าไหร่ไป มาเข้าขอไป
เออมาหัวมีซื่นเด้
นี่มา
โอ้
หัวละซุนได้แต่หัวละบุญซื้อ
เต้นนะเด้อผู้ใดมีเสือกไปเอามาแม่
ลัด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 ไปเอาไป
อายคันเลยแม่มานั่นก็ทีนิดเด้คนมา
เฮาก็ขอต้นมันอ่ะ ไปคนพ่อก็ได้คุณย่างไปบ่ได้เลยแม่มาหักสาอ่ะไหนนี่บอก
ไปบ่ฮู้เนาะ
มามาโอ้ก็บอกโอ้โอ้
โอลำเพียงโอลำเพียงเม็ดสุคนเลย
อีมากเลยจีเป้สต็อปจีเป้บ้าอีมาก ขาวออกขาวออก ขาวออก
ขาวออก
โอ้ขาวยีกแบบนี้นะ
โอ้ยมุกยี่ความสาแค่ละ เปกเดี๋ยวไปเลย
เอาเถอะเด้อเอาหาว
อาหาหาแถมหนึ่งหาแถมหนึ่งเป็นหก
สู้
ขอไปก่อนไหมขอไปกันเลย
พ่อไปก่อนก็ได้ไอ้จุ๊บไปก่อนก็ได้เออไปก่อนไปก่อน
ไปทางอีมุกเลย
ขอเต้นทาง
โอ้โห
คนจะไปเฮ็ด
เยี่ยมอ่ะเต้นนั่นเต้น
เดี๋ยวเขาคุยกันแม่
เมื่อกี้วันไหนเมื่อกี้
จะได้กันเลย
เออ
ตับเต้มานะ เต้บอกนั่งอันต่อคนลุงแต่ก็สองชุดอยู่กู
ไม่ลองนะพ่อหู ไม่ลองแล้ว
มีเรื่องทองเรื่องหรอก
ฮะ
กูแต่ว่ามีชีวิต
อืม
มา
เอ
นี่
โอเคแล้วอีวานาเอาขู่
โอ้
จำเสือเลย
จะตี
โอ๊ยลอง เหนื่อย
วันนี้สั่นเลยเออ
เริ่มไหลเลย
ออกกำลังกายเนาะ
ได้เลยจับเสือ
สู้สู้ คุณจะซึกแซกใดผู้
ต้อง
น้องไป
เร็วลองแหลเลยลองแหลเลยกันไปกันลองแหลเลย
เอาลองเด้อลองไหนเลย
เอาลูกเหรอ
เรากัน
เอาไปตุ๊ก
ไอ้มุกไปยังให้นี่บอกมันสูง
อันเด้อ
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปเลย
เอออย่าเพ่ เออให้กระปั่นมันสูง
เออให้กระปั่นมันก็ยังสูงน้ำเก่าเหรอ
ไม่ให้ได้สูง
เอ้ยไม่บ่ได้มักนี่หนักแกเสือได้บ่
บ่ได้
แกเสือบ่ได้เออ
มีแต่อันป้ายเลยอย่างดอก
ไปเลยแล้วบ่มีเอาลูกเนอะ
กูขอลองไปกัน
อีบ้านต้องเอา
ไปสัก
มากูลองด่าเลย มากูลองด่าเลย
ไป
บ่ไม่ชีวิตมานะ
เออมี
เยี่ยมกับทางลอง
มาให้กูเป็นล่าสาม
มันนี่สุดท้ายมาอีวานอ่ะ
อีวานสุดท้าย
อีวานเหรอ
ว่าอีม้วนกับอันอีพงจับกับกูแล้วเป็นไงเด้
อีมวย
อันนี้คือสูงสูงสูงอ่ะ
กูบ่ได้อันนี้
อีพวกเอง
คนมื้อนี้น้องตุ๊กก็มี FC มาหาอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ มี FC ตัวเล็กตัวน้อยมาหาอยู่ถึงที่บ้านเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่าเป็นอัน FC แล้วก็เป็นหมู่นำบ้านเลยเนาะทุกคนอยู่ๆกะมื้อวาน มื้อวานเนาะอยู่ๆกะน้องตุ๊กไปตลาดมาแล้วก็แล่นมาหาเอ้อตุ๊กเอ้อตุ๊กม่วนน้ำหวานกับน้ำผึ้งอยากเห็นเอ้อตุ๊กโตเป็นๆมาซ่าน <laughs> อ่าเอ้อตุ๊กเป็นก็ บูนอ่าบูนสิเฮ็ดน่ะเด้อเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าขนมก็บ่มีบ่ได้ซื้อมาไว้ มีก็บ่ได้ซื้อมาไว้ก็เลยแบบ ให้เขาเจ้าแนะนำโตวแบบว่าเขาเจ้าอยากอัดคลิปหั้นแหละทุกคน แล่นๆมาอยากอยากเห็นเอ้อตุ๊กโตเป็นๆแด่แล้วก็อยากอัดคลิปแด่ว่าซั่น เอาไปเบิ่งเด้อคลิปเนาะน้องตุ๊กก็หากิจกรรมให้น้องๆเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะคือเต้นยาง เต้นย่างแล้วก็มีการแนะนำตัวเองให้กาเว้ากะว่าหั้นแหละเนาะทุกคนแนะนำตัวเองสองสามอย่าง บางบางอย่างน้องตุ๊กก็แกล้งไปหน่อยนึงนะทุกคน ส่วนมื้อนี้ก็คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวซำเหนือเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะส่วนคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย